พูดได้พูดอย่างเงี้ย
โบมันดันค่ะ
มาคุณเขาบอกว่าคุณจะแต่งงานเหรอคะว้า
เอายังยังยัง
เอาเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยเหรอเดี๋ยวให้ข่าวสดกดไลฟ์สดให้ทันก่อน
โอเคนะทุกคน record นะ โอเคห้าสี่สามสอง
เอาเรื่องนี้เลยเนาะ
อ่ะเห็นบอกว่าจะประกาศข่าวดีจริงหรือเปล่า
เลยเหรอ
เขาเขียนกันมาในเว็บบอร์ด
เรื่องจริงปะเนี่ย
เว็บไหน
เรื่องจริง
เว็บไหน
เว็บไหน
จริง
ขอแหล่งข่าวด้วยค่ะ
โอเคอ่ะอ่ะป้าป้า
มันมีเปอร์เซ็นต์
ไม่มี
เรื่องแซว
ไหมคุณ
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มีค่ะ
ไม่ช่วงหลังๆหวานมากก็เลยบอกอ้าวจะแต่งแล้วล่ะ
เออหลายคนก็บอกรอลุ้นเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล้่า
รู หาตังค์อยู่แม่
เออใครเป็นคนหา
ตัง หาด้วยกัน ใช้เยอะ ใช้เก่ง ใช้เก่ง
หรือว่าค่าสินสอดมันค่อนข้างที่จะสูงครับคุณ
สินสอดเนี่ยก็คือสินสอดที่หนูจะต้องให้เขาค่อนข้างสูง
เราต้องไปขอเขาเหรอ
เออ
อะไรนะ
เราต้องไปขอเขาเหรอ
เอ้า ปกติผู้หญิงเขาไม่ได้ขอผู้ชายเหรอคะ
เอาไม่ใช่จ้ะเราเราเราอยู่เมืองไทย
เรายุคใหม่
เราจะ
เนาะ
เราจะทำตำนานใหม่เหรอ
<laughs> มา ตำนานใหม่ เพราะหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยผู้ชายมันหายาก
เออ เออ
หนูก็เลยจะใช้เงินนั่นแหละฟาดไปเลย
เออ
อ่ะเอาจริง
คุณต้องบอกว่า
ๆลูก
เอาจริงๆเหรอ
อ่ะเอาจริงว่าความรักเรามันเข้ามาเจ็ดแปดปีแล้ว
เออ เออ
คือตอนนี้มันติดเรื่องอะไรทำไมมันยังแบบไม่โป๊ะเชะสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มันติดเรื่องเงินแม่
เอาจริง
เงินมันยังไม่ถึงเป้าแม่
อ่า
เออ
ตั้งไว้เท่าไหร่กี่หลักอะมันเป็นกี่หลักอะเงิน
อีกกี่ปีคะ
ก็อยากได้ที่เยอะที่สุดในแบบว่าตอนนี้
มันถึงเป้า อืม
Product เดี่ยวมันเข้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแต่งงานแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
เออ
Product แม่ละ
กูเออ
อ่าแม่
แม่และเด็กละ
แม่เลยเหรอ
เออ ก็ขอเก็บเดี่ยวไปก่อน เพราะว่าถ้าเป็นแม่เนี่ยมันกลับมาเดี่ยวไม่ได้ละ
อ่า
เออ เราก็เออ ขอเดี่ยวเดี่ยวไปก่อนอะไรอย่างงี้
อืมตอนนี้
แต่ช่วงนี้งานก็เยอะงานก็เยอะทั้งคู่นะ ทั้งเราทั้งเขาเลย
แต่มันก็ยังไม่พอแม่
เออ
เธอต้องเอากี่หลักอ่ะเธอถึง
เออ
คุณตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่คุณแบบว่าเก็บ
เก็บเงินได้เท่าไหร่ละ
อืม
ขอน้องขออีก มันไม่มีขอบเขตจริงๆ มันเป็น
<laughs>
feel แบบว่า เอ้ยเอ้ย ช่วงนี้มันกำลังดีเนาะ เอ้ย เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
เราไม่นับเป็นเงินได้ไหมเรานับเป็นปีได้ไหม
อะไรอย่างงี้ เรานะเป็นปีเหรอ ก็บอกไปแล้วว่าไม่เกินสี่สิบ
เออ
อ่า
เออ
แต่คนบอกว่ามันนานไปนะ
ก็
ไม่ต้องห่วงเรื่องใบหน้า เพราะเรามีหมอที่เก่งมากๆตอนนี้
เออและเป้ามันเพิ่มขึ้นทุกปีหรือเปล่าคุณกับ
เป้ามันเพิ่มขึ้นจริงๆ
เงิน เออ
อืม
ก็ต้องต้องทำงานหนักขึ้น
ก็คือถ้าสี่สิบผู้ชายไม่ขอ นี่คือขอผู้ชายไง
อ่า
เพราะถ้าเราแต่งเกินสี่สิบมันไม่ได้แล้วไงแม่
อืม
อ่า
แล้วถ้าเขาชิ่ง
อืม
ผู้ชาย
ของคุณก่อนล่ะ
แต่งอยู่แล้ว
ว้า
แสดงว่าอย่างนี้คือไม่ว่าจะมา
ว
เพราะใครขอก่อนคนนั้นต้องเลี้ยงดูเรา
ขอเมื่อไหร่ก็คือพร้อมแต่ง
อ่า
เออ
เออ
นะสี่สิบผู้ชายไม่ขอเธอก็ต้องเลี้ยงผู้ชาย
ก็ไม่ได้ติดนะ
แต่ถ้าปีนี้เขาขอ
ก็คุณพี่ยังเลี้ยงผู้ชายเลย
ว้าว สำนักไหนคะจากข่าวไหนจากแหล่งข่าวไหนครับปุ๊กลุก
เออ
อ่ะแสดงว่าถ้าปีนี้อยู่ดีเขามาขอเธอก็คือเธอพร้อม
เออ
ปีนี้ไม่ใช่แน่นอน
เลย
อืม
ค่ะ ไม่ไม่เคยคุยกันแบบว่าใกล้ๆนี้
พูดพูดแบบนี้แหละเซอร์ไพรส์ตลอด
จริง
เออ
จริง
หลายคู่แล้วเหรอ
หลายคู่แล้วแบบ
หลาย
ใช่
นี้แหละ
อ๋อเหรอ
เตรียมตัวหน่อยละกัน
ยัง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 
เคย
ถ้าถ้าปีนี้
ค่ะ
เคยเบรกเขาหรือเปล่าเคยเบรกเขาไหมว่าถ้าจะขอต้องต้องยังไง
มาขอ
บอกฉันก่อน
ต้องบอกก่อน
ก็
ฉันขอเติมลิปเติมปากอะไรอย่างเงี้ย
เออบอกว่าถ้าช่วงปีไหนสนใจจะทาบทามเราเป็นการส่วนตัวก็ก็แจ้งล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าจะได้แต่งตัวสวยทุกวันเขาก็เลยบอกว่า
เออ
เออ ยังไม่ต้องสวยช่วงนี้ไม่ต้องสวยยังไม่ยังไม่รีบอะไรอย่างงี้
อ๋อเวลาไปทงไปทริปไม่มีพิรุธเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีเลย คุยหยิบดูอะไรมีไม่มี
อ่า
อืมไกลไกล
ก็ถือว่า
แสดงว่าเช็คทุกทริป
มีไหม
<laughs> แกล้งเล่นมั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 นไม่ใกล้เลยค่ะมันไม่ใกล้เลย
เรียกว่าเออแล้วถ้าคู่เราพัฒนากันมาเยอะแล้วมันเรียกว่าผ่านทุกจุดที่ปรับตัวกันมาเยอะเลขอาถรรพ์เขาก็ผ่านกันมาเยอะสามห้าเจ็ดเก้าเรา
ไม่มีไม่มีคน
กลัวไหมคะ
คือถ้าเอาดราม่ากับหนูไม่มีนะมีความมีความสุขมากเลยอะตอนเนี้ย
มีความรัก
โดนช็อต
เฮ้ยแล้วแล้วพี่อึ้งเลยอะพี่เป็น
พูดเหมือนตบหน้า
<laughs> ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะจริง
อ่า ก็คือตกลงกันเออ
ก็คือเข้าใจกัน เขายอม
ๆเออ ผู้ชาย
ผู้ชายยอม
ก็แบบว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจแล้วก็เออค่อยๆปรับตัวกันไปทีละจุดอะไรแบบนี
ปีนี้เป็น้ปีที่เจ็ดใช่ไหมคุณ
กำลังเก้าแปด
กำลังจะเข้าแปด
ไม่เคยนับเองเลยนะเนี่ยมีพี่ๆคอยนับให้ตลอด
อ่า
เออ
อืมประมาณแปดน่าจะประมาณแปดค่ะ
มัน ประมาณแปดเออก้าวผ่านในช่วงปีเลขเจ็ดมันมีอะไรที่แบบว่าไม่ดีไหมมั้งคุณ
คือเพิ่งตอบไปครั้งที่แล้วว่ารู้สึกเป็นแปดปีที่เร็วมากเลยอะแก
อ่า
เออ
มันหวานมาก
ขิงปะ
หมั่นไส้ปะ
เห็นไหม
ปะ
หมั่นไส้ปะ
คำตอบเหมือนตบหน้าพวกเรา
เออ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่เปลี่ยนทุกปี
ไปถึงหน้า
<laughs>
เออ
เออเออ
อ่าแต่เป็นแปดเป็นแปดปีที่มัน happy ลงตัวทุกอย่าง
ดีดีทุกหนูว่าเราค่อยๆค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นในทุกๆปีค่ะแล้วก็เป็นแปดปีที่หนูว่ามันดีมันดีขึ้นด้วยซ้ำในตลอด day one กับวันนี้แปดปีคือมันค่อยๆที่จะดีขึ้นจากเดิมอีกอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาคือคนพิเศษที่สุดสำหรับเราไหมเพราะเธอบอกว่าแปด
เออ
พี่โรสมันก็อยู่แล้วป่ะมันต้องพิเศษอยู่แล้วป่ะ
ปีไม่เคยมีเออ เออ
อันนี้คือจะขิงรอบให้หมดใช่ไหม
<laughs>
จะเอาท็อปงงใช่ไหม
งงใช่ไหม
คำถามไม่แต่เขาบอกว่าเธอไม่บอกเขาว่าเป็นแฟนสักทีเขาจะไปมีคนอื่นแล้ว
เออ ไม่ยอมให้สถานะสักที
ถามจริงมีใครไม่รู้ไหมว่าสถานะมันคืออะไร
แต่วันนี้พวกฉันอยากฟังเต็มหูว่าสถานะ
เออ
เออ
คืออะไร
มันที่อะไรมันที่อะไรมันที่อะไร
มัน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 เป็นมันติดที่เราเป็นผู้หญิงมันเป็นกุลสตรีมันเป็นแบบว่าถ้าเราพูดก่อนนี้ก็คือเราดูไม่สวย
เออ
อ่
เออ
เออ
า
อยากให้ผู้หญิง
เมื่อกี้เธอยังจะขอก่อนเลย
เมื่อกี้เธอจะขอแต่งเลย
เออ
ลุก
เออใช่
ล้อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
เรานำได้
อ่ะ
คือหนูถามว่าทำให้กันขนาดนี้มันมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไง
เอาเนี่ย
มันจะเป็นคนอื่นไปได้ไง
ไม่ก็ชาวเน็ตไงบางทีบางทีชาวเน็ตอ่ะเขาดูสัมภาษณ์แล้วเขาแบบว่า
เออเขา
โอ๊ย
เออ
ไม่รู้
เธอไม่พูดสักทีไม่หลุดสักที
เนี่ย เพราะว่าพวกเธอหงุดหงิดฉันเลยได้งาน
อ่า
เออ
หงุดหงิดกันต่อไปจ้ะ
เออ
มันเรียกที่รักได้ปะตอนเนี้ย
เออ
มันเกินไปแล้วปะ
เออ
เราเรียกแทนกันว่าอะไร
ฮะ
เราเรียกแทนกันว่าอะไร
ไม่บอกหรอกเก็บไว้สองคน
เออแต่มันเกินคำว่าที่รักแน่นอน
เออ
อยู่แล้ว
เออ
ก็ขิงนั่นแหละ
ขิงปะ
เธอจริง
แสดงว่ามันก็เรียกว่า
ขิง
จริงๆการคบกันยาวนานอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีการวางแผนอนาคตเรื่องของครอบครัวครอบครัวผู้หญิงบางคนเขามีในเรื่องของการฝากไข่ใดๆเธอมีหรือเปล่า
ต้องขอโทษ คือหนูอะไม่ได้ plan อยากจะมีลูกค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะต้องฝากไข่เร็วๆนี้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเผื่อเราเปลี่ยนใจในอนาคตอะไรอย่างนี้
อืม อ่าอะไรอะไรทำให้ใจอ่อนอยากจะแบบเป็นการฝากไข่
แต่เช็ค ใจกัน ว่าดีคุณแม่
อืม
ไม่มีความคิดเลยแต่ว่าเพื่อนรอบข้างอ่ะมีกันหมดเรากลัวเราไม่ไม่เป็นกระแส
อ่า
เป็น feel แบบเฮ้ยทุกคนมีเฮ้ยเออกลัวแบบ
กลัวตกคอนเทนต์
เออ
เผื่อวันนึงแม่และลูกมันมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราไม่มีอะทำยังไงอะมันก็เออแค่นั้นเลย
แต่มีลูกนี่ออกงานคู่ลูกนี่หลายเงิน
ได้เงินนะ
จริงนะเห็นเออเห็นพี่ๆไป
หลายเท่านะคะ
ได้สองเท่า
ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอเราเรา
เด้อ
เออ
อยากมีลูกตอนนี้เลย
อยากมีแล้วเหรอ เข้า step ก่อนเลย
อยากมีเลย
เออแต่ใจจริงก็คือคิดนั่นแหละอยากที่จะแบบ
ก็คิดว่าจะฝากไข่ค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากยังยังไม่อยากมีน้องเพราะว่าเราชอบอิสระชอบไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นเพื่อนทุกคนที่มีลูกอ่ะทุกคนแบบมีความกังวลในการที่จะต้องดูแลลูกกันหมดแล้วกว่าที่จะแบบลูกโตแล้วไปได้ไปเที่ยวมันก็นานอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออไม่ยังไม่ได้อยากมีลูกไม่ได้มี
ฝากไว้
plan อะไรเงี้ยค่ะ
ภายในปีนี้เลยใช่ไหมสำหรับฝากไข่ฝากไข่
อ๋อ
ฝากไข่ไม่ได้มีลูก
ฝากไข่ ฟังคำถามฉันให้จบ
โหคุณพี่คุณพี่ต้องมาออกกล้องแล้ว
ฟัง ฟังคำถามพี่ให้จบปุ๊กลุกภายในปีนี้หรือเปล่าที่เรา
<laughs>
plan ไว้
คิดว่าปีนี้ไม่ก็ปีหน้าค่ะแต่ฝากฝากไว้
อืมแล้วเรื่องนี้ได้คุยกับไมค์หรือเปล่าเรื่องของการฝากไข่
เขาไม่รู้เลย เขาไม่ได้ต้องการไข่เราเลย
ไม่บางทีไงก็แบบ
เราคิดว่าเราต้องเก็บไว้เฉยๆ
เออฝ่ายชายบางทีเขาอาจจะแบบเออ
เออ
อ๋อมันก็ต้องแนะเอาที่
บางคนก็ฝากสเปิร์มฝากแบบเชื้ออะไรอย่าง
เอาเหรอ
ฝาก
เงี้ย
ไม่เป็นไรเปลี่ยนพ่อได้ค่ะ
แรกเอาดี
ไม่ได้ด้วยต้องมีพ่อต้องเอาพ่อคนดี
เฮ้ยฝั่งนี้อึ้งกันหมดเลยอะเป็นผู้หญิงอะฝั่ง
เธอเพิ่งคำ confirm ไปเมื่อกี้เอง
อ้าวเหรอ
ใช่
ไป confirm ไปแล้ว
เออ
อ่ะไม้ฟังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเราฝากของเราไปก่อนค่ะ
อ่า
ๆอนาคตค่อยว่ากัน
เออ อนาคตค่อยว่ากัน
แต่วันนี้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเอามามีมใช่ไหมคุณ
สงสารแม่แม่ควบคุมการผลิตฉันตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้วตอนนี้แม่ใจใจระทุ่มระทวยมากเลยแม่ตอนนี้อย่าอย่าพูดหยุดดีหยุดดีอย่างเงี้ย
เออ
เราเราจะมีโอกาสได้เห็น moment ที่ไม้ทำอะไรให้เราบ้างไหมอย่างล่าสุดเราก็มีแบบปั่นน้ำพงน้ำผักจะไปให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเขาซื้อน้ำตาลสดให้ฉันจ้ะ
พออะไรคุณขาดน้ำตาลเหรอ
เออคอนเทนต์ยังไงคะ
คุณขาดน้ำตาลเหรอ
มัน ต้นกำเนิดของคอนเทนต์นี้คืออะไรคะ
ต้นกำเนิดคือฉันอยากกินน้ำตาลสดมากแล้วฉันก็แบบเฮ้ยอยากกินน้ำตาลสดซึ่งปกติอะคือเขาก็จะไม่ให้เพราะว่ามันคือความหวานแต่คือเนื่องจากวันนั้นนะคืออากาศมันร้อนมากแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เลยตามใจเขาเลยถอยรถมาแล้วก็ไปซื้อน้ำตาลสดให้ฉัน
อ่า ว้าว
แค่นี้คือผู้ชายแสนดี
คอนเทนต์ดีมาก
แค่นี้เธอดีมาก
ไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ขาดหวานแต่มันเพิ่มความหวานถูกไหม
เธอเป็นคนดี I love ไม่รู้แต่อะไรที่ผู้ชายทำคือดีหมด
เขาตามใจใช่ไหมเขาตามใจเราสุด
หิวนะ
ไม่จริงๆอะเขาเป็นผู้ชายน่ารักเป็นผู้ชายสุภาพแล้วก็เป็นแบบเป็นผู้รับฟังเป็นผู้ติดตามทุกอย่างที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการที่เขาอะทนฟังสิ่งที่เราพูดในทุกๆวันได้คือถือว่าสุดยอดแล้วเพราะเราเป็นผู้หญิงพูดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ปล่อยให้เขาจากมือเราไปเลยอะ
เออ
ไม่
อืม
เออ
ให้เขาจากมือหรือไม่ให้เขาถอยไม่ให้ฟังเรา
คือทุกวันนี้เขาอาจจะมิวเสียงเราก็ไม่รู้แต่ขอแค่เธออย่าขัดแค่นั้นเองเธอให้เราพูดนะเราเราอึดอัดเราขอพูดได้เปล่าเงี้ย
เออ อ่า
อ่ะเรื่องความเซ็กซี่ของเขา
เออใช่ช่วงนี้
ตอนนี้
ช่วง
เธอ
เขาเซ็กซี่หรอเธอ
นี้
โอถอดเก่งม
อุ๊ย
ตอนเก่งมากอุ๊ย
าก อุ้ย
เธอมันยังไม่ summer เลยนะ
เออ
เธอไม่คิดว่า summer จะมีเซอร์ไพรส์หรอ
อ่า
เออ
เธอจะปล่อยคู่มาเหรอหรือยังไง
ไม่ไม่ปล่อยคู่แต่ฉันอยากให้พวกเธอได้แบบที่น้ำลายมันหกมันได้แบบ เงี้ย
เธออยากให้โชว์
อยู่แล้วเลย summer ต้องได้เจอ
เออ
เรียกว่าอวดให้ผู้หญิงทั้งโลก
กัน พี่ๆนักข่าวฝั่งนี้คือแบบ
คืออยากอวดให้ผู้หญิงทั้งโลกได้รู้ว่า
มันแซ่บแก
ก็ให้เขาอิจฉาเรานั่นแหละพูดจริงๆ
ขอโทษ ให้เธออิจฉาฉันก่อนเลยตอนเนี้ยเออ
มันเป็นการแบ่งปันให้กับพี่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 กระเทยนะคะใช่ไหมคะ
มันคือเหตุผลที่หนูยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะหนูเป็นนักแบ่งปันอันดับหนึ่ง
เธอเป็นกระบอกเสียงเธอเป็นกระบอกเสียงให้กับ
เออ
แต่เป็นกระบอกเสียงว่าเธอถอดนะมีคนเขารออยู่ซ้ายขวาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
มันเป็นการทำทานอย่าง
เออ
อย่างหนึ่ง
หนึ่ง
คำถามอย่างหนึ่ง
ได้เห็นแต่ไม่ได้กินจ้ะ
เออ เลิศเกิน
พาดหัวเลย
เอาเอาเลยเอาเลย
พาดหัวเลย
เอาเลยได้เห็นไม่ได้กินปุ๊กลุกขิงแรง
กลัวแล้วแม่วันนี้หนูทำอะไรไปบ้างอะ
อยากจะถามต่อนะ
เออ
ได้หลายหัวเลย
เออ
เหรอ แย่แล้วแม่ทำไงเนี่ย
แต่เราก็เหมือนเดิมใช่ไหมที่แบบว่าไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรเขาคุณ
ไม่ได้ห่วงเออไม่ได้แบบ
เราไม่ห่วงอยู่แล้วมันไม่มีอะไรน่าห่วงเลย
อืม แล้วเขาก็ไม่ห่วงเธอหรือว่าเธอทำเพื่อที่จะไม่ให้เขาห่วงเธอ
ไม่เรายกมือไหว้เธอห่วงเราหน่อยเฮ้ย
เออ
พอหลายทีแล้วเฮ้ย
ถึงกับยกมือไหว้เลยเหรอ
เออ เฮ้ยเม้นหน่อยแบบห่วงแบบคู่อื่นเขาแบบเฮ้ยถ่ายแล้วเหรอไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวขอตลอดพี่ไม่หน่อยเม้นหน่อย
เออ เออ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ่ายให้ด้วย
ถ่ายให้
เออเขาหา
เฮ้ยอะไรนะแม่อ๋อใช่ใช่ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
เขาเขาหามุมใดๆเขารู้มุมใดๆเธอไหมแบบว่าตรงนี้สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขามีเมตตาคือถ้าเราไม่ได้เขาก็จะช่วยแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใจเย็นว่าทำไมเธอถ่ายไม่ได้สักทีวะ
อืม
เออ
บอกเธอใจเย็นนะคนที่ได้รูปคือเธออ๋อเออใช่เดี๋ยวเราใจเย็นแป๊บนึงแล้วเราก็เอออะไรอย่างเงี้ย
เขาใส่ใจจริงๆ
คือเขาเป็นเขาเป็นคนน่ารักอ่ะเราการที่เขาทนเราได้อะคือเราขอบคุณมากคุณไหม
เออ
เธออย่าไปเลยนะ
ยกมือไหว้หลายรอบแล้วนะ
อยากไปนะคะ
ขอร้องเถอะอืม
เออแล้วเธอรู้มุมไหนเป็นมุมของคุณไมค์
เสย
อืม
เสยไหน
เออ
เสยแบบ
เสยกล้องหรือว่า
เสยแบบกำกามกำกามอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่างงี
ไอ้เราก็งง
เออซึ่งเราก็รู้ว่ามุมนี้เป็นมุมขายของเขา
หนูแกล้งเล่นเขาหล่อทุกมุม อ้าวมีมุมไหนไม่หล่อพูดมาสิ
ดีทุกมุมค่ะรู้ค่ะ
หันหลังยังหล่อเลย
ขอบคุณนะคะที่แจ้งให้ทราบ
เออ
สำหรับวันนี้
อ่ะ
พาดหัวข่าวดีๆหน่อยนะแม่
อ่ะโอเคเธอขอบคุณมากอย่าเอามีมไปเยอะกว่านี้เอาไปงานอื่นบ้าง
โอเคนะโอเคจ้า
เออ มันเยอะไปหมดแล้วเล่นไม่ถูกเลย
วันนี้ได้แล้ววันนี้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
มือสั่นแล้ว
วันนี้ได้มีมแล้ว
สงสารอุตส่าห์ตีรถมาถึงแจ้งวัฒนะ
วันนี้เนี่ย
อ่ะเขาออกงานวันพุธเธออยากจะให้พวกฉันถามอะไรกับไมค์ก็ได้นี่
จะขอ
ก็รีบคอ
กูรีบขอ อย่ารอ ได้อีกมีแล้วนะ
ก็คือฝากบอกผ่านทางกล้องไปเลย
อย่าอย่าแต่พูดจริงๆนะอย่าเพิ่งรีบนะขอร้องเก็บตังค์ก่อนฉันขอเก็บตังค์ก่อน
เมื่อกี้อะไรนะ
ฉันอยากได้บ้านหลังใหญ่จริง
ได้เห็นแต่ไม่ได้กิน
เออ
เสียใจด้วยจ้ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
นี่แหละ
ทำท่ากินซุบซิบ
ทำไมหรอมันขิงยังไงหรอ
ก็ขอโทษที่เธออาจจะได้เห็นหุ่นดีๆแต่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กิน
ได้เห็นแต่ไม่ได้
คนมัน
ถามต่อได้ไหมล่ะ